วันนี้ครับผมคอนเทนต์หมี wrap สีครับผมบอกเลยว่าไม่เหมือนใคร ตอนนี้กระแสนะครับสำหรับรถ Everest Next Gen เนี่ยมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ด้วยรูปลักษณ์หน้าตาของรถรุ่นนี้หล่อเหลาเอาการแต่งนิดแต่งหน่อยคือหล่อแล้วนะครับสีเดิมสีขาวครับต้องบอกแบบนี้รถลูกค้าเป็น เอฟ ซี กรุงเทพครับงบประมาณคันนี้ สามแสน นะครับคันนี้ wrap สีส้มลาวาพอร์ตนะ ถ้าคนที่เล่นรถซุปเปอร์คาร์จะรู้จักสีนี้ฮะก็คือจะเป็นสติกเกอร์ครับสีตรงรุ่นของพอร์ตเลยนะครับสติกเกอร์เนี่ยจะเป็นนำเข้าจากญี่ปุ่นครับเป็นตัวฟิล์มที่เข้ารูปเข้ามุมที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับสำหรับคันนี้ครับ wrap ด้านนอกเนี่ยส้มทั้งหมดนะครับลูกค้าเนี่ยให้ออกแบบตัวชุด body part ด้วยรอบคันครับคันนี้ใส่ชุดสเกิร์ตของ เอ เค ซี นะครับก็จะเป็นแบรนด์ที่ผมใช้ติดตั้งในรถหลายๆคันถ้าใครติดตามผมอยู่ก็จะมีสีขาวสีดำนะครับ wrap คิ้วเพิ่มครับเรา wrap คิ้วตัว H ตรงนี้เพิ่มเข้าไปนะครับ wrap กระจังหน้าเพิ่มเข้าไปเพิ่มความดุเพิ่มมิติของรถที่เราทำสีส้มแบบนี้เราจะทำสีเยอะมากไม่ได้ครับคันนี้เลือกสีส้มตัดดำครับพร้อมทั้ง wrap คิ้วสไตล์วัยรุ่นดูไบนั่นคือหูกระจกนะครับราวบันไดนะครับแก้มข้างมือจับนะ rack หลังคาไฟท้ายเราก็ wrap เหมือนเดิมทุกอย่างครับ body part ด้านหลังนะครับที่เพิ่มมาเราก็ wrap คิ้วเพิ่มนะฮะตัวที่เพิ่มขึ้นมาคือหลังคาดำสมมติเวลารถที่มีสีเยอะๆเนี่ย สีแจ่มๆสีแรงๆเนี่ยเราจะแนะนำว่า wrap หลังคาดำแบบนี้นะครับดูหล่อดูคุมโทนดูดุดันเป็นส้มแล้วตัดดำดูหล่อเพราะตัวล้อคันนี้เลือกเป็นล้อ วี เอฟ ศูนย์ สาม สอง สีดำเงาเอายาง อาร์ ที เช่นเคยแต่แก้มขาวจะเอาไว้ไว้ด้านในซึ่งจะทำให้รถดูเป็นส้มดำโหลดของเราก็จะใช้ตัวท็อปสุดของ Profender นั่นคือ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า โหลดไป สอง นิ้วครึ่งสเต็ปทรงวัยรุ่นดูไบอย่างที่เห็นครับอุปกรณ์เสริมต่างๆแผ่นใต้ท้องปีกนกองศาเราใส่ครบเซตนะครับแล้วก็เพิ่มคันเร่งไฟฟ้าคันนี้ก็ใส่ให้ครบไปเลยนะครับแรงๆเลยนะครับลูกค้าคันนี้บอกว่าอนาคตจะมาขยับเบรกกับล้อ ยี่สิบสอง ที่เรากำลังทำคอนเทนต์อยู่พอดีนะฮะก็สำหรับใครที่สนใจก็รอติดตามสำหรับหมีส้มลาวาคันนี้นะฮะใส่ท่อไอเสียด้วยครับเป็นแบรนด์ เอช เค เอส ครับปลายเนี่ยเป็นคาร์บอนคุมโทนกับตัวรถตัวสีเนี่ยภายในเนี่ยถ้าเป็นสีดำเราจะไม่ได้ wrap นะครับแต่รถคันนี้สีขาวตัดส้มแบบนี้เราจะ wrap ภายในเพิ่มคำว่าภายในหมายถึงว่าช่วงซอกประตูนะครับตรงนี้ทั้งหมดนะครับเนี่ยแผงเนี้ยเราจะ wrap เพิ่มไปนะครับอย่างคันนี้ wrap เพิ่มเนี่ยปกติถ้า wrap ด้านนอกเดียวแค่ สี่หมื่นห้าพัน ถ้า wrap ทั้งคันแบบนี้พร้อมภายในก็จะเป็น ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับแจ้งนิดนึงว่ามันจะต้องมีรอยต่อของฟิล์มนะครับจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นแผ่นเดียวเพราะว่าเราไม่ได้ถอดประตูครับเราใช้ ประตูเดิมนะครับน็อตก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ เรื่องนี้มันจะเป็นความละเอียดอ่อนสำหรับรถลูกค้าเนาะบางท่านเขาอาจจะใช้ สาม ปี ห้า ปีแล้วอาจจะเปลี่ยนเนี้ยถ้ามีรอยถอดประตูมันก็ดูเหมือนรถเกิดอุบัติเหตุเนาะเราจะไม่ได้ถอดประตูครับแปะแบบนี้เลยก็จะเห็นรอยต่อหน่อยอาจจะมีนิดๆหน่อยๆครับที่เห็นลูกค้าก็ไม่ต้องซีเรียสครับมันนิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะมากนะครับเราใครที่สนใจก็จัดได้เลยครับผมกับสเต็ปทรงวัยรุ่นดูไบแบบนี้นะฮะดูมาถึงขนาดนี้แล้วก็เช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ